ได้ทำบุญนะ แต่ที่สำคัญที่มันเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมึงเอียงเงี้ย
ใช่ไม่ใช่พ่อมันต้องนี่นะพ่อ
ที่ดีลงไม่หล่นแตกไอ้ที่เป่ง เอาไปไปไป ล็อกรถแล้วเนาะ โอเค ก็นะครับใครที่ประสบปัญหาแบบนี้นะ อารมณ์ เดี๋ยวนี้คือญาติเสียไม่มีตังค์ไม่มีทุนทรัพย์จริงๆเนี่ย ผมยินดีช่วยนะ แต่ต้องมีข้อแม้ว่าคุณต้องยากจนจริงๆนะไม่ใช่ว่าคุณมีตังค์มีบ้านมีทองมีเงินแต่คุณมาเบียดเบียนผมไม่ได้นะเพราะว่าไอ้ทุกอย่างที่ผมทำตรงเนี้ยผมควักทุนตัวเองนะฮะ <laughs> ไม่งั้นมันกลายเป็นคุณแบบว่าเหมือนกับหลอกให้ผมซื้อให้อ่ะหลอกผมใช้จ่ายแทนคุณอ่ะโดยเฉพาะที่คุณก็มีตังค์อยู่แล้วนะอันนี้ไม่ดีนะ ผมขอคนที่ไม่มีตังค์จริงๆผมยินดีช่วยนะแต่ถ้าเกิดว่าไปส่งแล้วโหบ้านเดียว ญาติพี่น้องใส่ทองกันแต่มาให้ผมออกเงินให้ทุกอย่างเนี่ยอันนี้ผมเสียความรู้สึก นะฮะ แล้วก็18นะครับ18เดือนหน้าผมเป็นเจ้าภาพงานบวชให้กับคนยากไร้นะครับตอนนี้แน่นอนแล้ว confirm แล้วคือ7นาคด้วยกัน นะครับ อันนี้ก็ไม่เสียเงินนะผมจะการคนเดียวเหมือนกันผมอยากทำบุญใหญ่ นะ ปีนี้ได้บวชพระนะส่วนใครที่อยากจะร่วมทำบุญเหลือเกินนะฮะผมบอกเลยว่าผมไม่รับซองช่วยใดๆไม่รับเงินช่วยใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าคุณอยากทำจริงๆคุณเอาอาหารมาเลี้ยงคน หรือว่าเรียกว่าลงทานนะครับมาเลี้ยงคนในงานเอาอาหารมาเลี้ยงคนหรือจะทำเหรียญโปรยทานมาให้นาคโปรยก็ได้ แต่ผมไม่รับซองช่วยใดๆไม่รับเงินช่วยใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างผมขอใช้ทุนตัวเองในการทำบวชนาค7รูปนี้นะครับ ชัดเจนนะ ชัดเจน ชัดเจนนี่คือความไกลชัดเจน <laughs> โอ้โห ร้อนเลยว่าเดินโคตรเหนื่อยเลย
เฮ้ยเราเข้าซอย13เดินเข้ามาได้เนี่ย
ซอย13เนี่ยเข้ามาได้นะ แต่ว่ารถมันจะออกมาส่งไม่ได้ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ถ้ามันเหนื่อยก็วางกลางทาง นี่ดีด้วยพวกมึงมาด้วยอ่ะไม่งั้นกูเดินคนเดียวกูแบกคนเดียวกูตายแน่เลยเนี่ย
ผมเองพี่ผมเองเป็นไงผมเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไปเดินดีๆ
เดี๋ยวนะโอ้นี่ของเดี๋ยว
ไม่รู้ล่ะ เอาไว้เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่อันนี้อพาร์ตเมนต์ใช่ไหมอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมเขาอยู่ชั้นไหนอะ อยู่ข้างล่างแล้วเนาะโชคดีที่ไม่ต้องขึ้นไปชั้นบน ไอ้สมัยว่ากูตายแน่ เตรียมลงให้กูใบเลย ไอ้สัตว์ล้มแดก อาจจะพูดไม่เพราะนะผมพูดไม่เพราะหรอกนะฮะแต่ผมจริงใจ ผมทำทุกอย่างด้วยใจไม่ได้ทำด้วยปากไม่ทำด้วยลิ้นนะฮะ ทำด้วยใจ อ่ะโอเคมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เอาอยู่เฉยๆ
สวัสดีกันก็ช่างดูหมาดีๆฮะ ถ้ามันกัดผมผมไม่มีแรงยกออกนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อไม่เป็นช่วยพ่อหน่อย
เฮ้ย โอ้โหมันแคบมากแป๊บนึงนะ ถ้าเราเอาแป๊บนึงถ้าเราเอาผ้า
เข้า
ห่อร่างคุณพ่อมาดีดีกว่าเพราะมันแคบมาก
ใช่เข้าไม่ได้ครับ
คุณแม่ครับคุณแม่ช่วยดูหมาทีมันจะกัดพวกผมเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะเนาะคุณแม่ดูหมาไว้ก่อนดีกว่านะฮะเนาะ เอามา ยก ไหนญาติคุณที่จะช่วยยกหน่อยมีไหม ไม่มีใครเลยเหรอ
มีแต่ผู้หญิงอ่ะ
โอ้โห ไม่เป็นไรเนาะหนูไม่ต้องหนูเป็นผู้หญิงหนูไม่ต้องถ้างั้นไม่เป็นไรโอเคนั้นเดี๋ยวพี่เองไม่เป็นไร พวกพี่เองไม่เป็นไรพวกพี่เอง ที่เป๋งปกติเราไปรับส่งคือญาติพี่น้องช่วยยกให้เราไงนี่ไม่มีใครจริงๆนะเนี่ย โอเคโอเคไม่เป็นไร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  ขอแมสหน่อย
แมสครับ
คุณพ่อเป็นไรเสีย มะเร็ง ก็การเนื้อนะกันเนาะ ไม่เป็นไรถุงมือล่ะ ลูกเพจอีกคนแล้ววะ
ตอนนี้ทางเพจ500ครับแล้วก็ทางตต1,000ครับ
โอเค นี่ครับ สิ่งที่ผมได้ทำ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเสียตังค์เสียตังค์ เสียตังค์เยอะด้วยแต่ถามว่าทำทำไม ไม่รู้ กูอยากทำคำเดียวง่ายๆ โอเคบอกพ่อ จุดธูปบอกเขาไอ้เข้าไป แต่อย่าไปให้เห็นภาพที่มันอุจจาระมากนะเราจะไม่ต้องไปส่องใกล้มากเอาแค่เห็นแค่ในตอนนี้พอ เดี๋ยวกูโดนปิดกั้นครับเดี๋ยวจะเฟซกูบินนี่ โอเคขอถุงมือหน่อย ผมไม่ต้องครับคุณพ่อไม่ได้เป็นโรคร้ายเป็นแค่มะเร็งแค่ปิดแค่มือพอถอยพี่ แข็งแล้วนี่ อ่ะพ่อชื่อพ่ออะไรนะ
ปราโมททองแท้ค่ะ
คุณพ่อปราโมททองแพรผมจะนำร่างคุณพ่อกลับภูมิลำเนาไปด้วยกันเนอะ ไป เดี๋ยวไปส่งบ้าน เฮ้ยใครก็ได้ไม่ต้องแล้วถุงมือไม่ต้องแล้วไม่จำเป็นแล้ว ช่วยกูห่อหน่อย ทางเพราะว่าแข็งแล้วอะ
มาพ่ออยู่กลับบ้านเร็ว
พ่อขออนุญาตนะพ่อนะถ้ามีอะไรล่วงเกินไม่จะเป็นด้วยกายวาจาใจการยกการทำถ้ามีอะไรล่วงเกินคุณพ่อขอประทานอภัยเนอะโอ้โหเสียกันนะพ่อนะผมมาช่วยเนอะ
พ่อกลับบ้านนะ
ไอหนึ่งทำตามกู ผูกผ้า มัดผ้า มัดให้แน่นๆ เราอยากจะได้หิ้วมาที่มัดได้หิ้วได้ โคกสำโรงใช่ไหม โอเค หนึ่งตามมาได้ปะ
นะครับ
ก็จุดธูปบอกแป๊บนึงนะลูกสาว จุดธูปบอกคุณพ่อ มีถ้วยมีอะไรปักธูปไหม
มีค่ะ
เอาถ้วยใส่ธูปแล้วเดินถือเรียกพ่อไป ไป
แม่ช่วยกระทุ่มให้ลูกหน่อย
ไอหนึ่งมึงไปก่อนไอที่เป๋งเดี๋ยวค่อยใส่รองเท้า
ร้อนกูจะตาย
ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไป ครับผม เฮ้ยดูดิอันไหนหัวไหนท้าย โอเคได้ เลขฝาโลงบางคนถามเลขอะไร เฮ้ยดึงเลยดึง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 เฮ้ยหัวติดดึงอีกโอเค เลขโลงนะฮะ275กี่คนแล้ววะ
ตอนนี้ทางเพจ700
โอเค
ต่อ 2,400
โอเค บางคนถามว่าพี่ทำอะไรกันมาช่วยครับ มาช่วยนำร่างคุณพ่อกลับบ้านลพบุรี โลงก็โลงฟรีจัดให้หมดเพราะว่าน้องเขาไปติดต่อไป นะฮะไปติดต่อที่ที่หนึ่งนะไม่ต้องบอกที่ไหนนะ เขาเรียกเท่าไหร่
8,500
8,500ไม่มีตังค์ ดูสภาพห้องเช่าอย่างนี้ยังไม่เนี่ยมาให้ นะ ผมเลยจัดให้ บอกเลยว่า โลงฟรี ส่งให้ฟรี ไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียว นี่คือผม เฮ้ยเอาใส่ ที่หยุดพูดนี่ไม่ใช่อะไรนะหายใจ
เอาละโอเค
เฮ้ยเอาประเทศ
ซีนไอ้ถุงมาถุงไหนถุง
เอาถุงมา
ประเทศแปะเลย
ตรงหน้าห้อง
ใครที่ประสบปัญหาแบบนี้ ยาก สิ้นชีวิต ไม่มีตังค์ส่งกลับ ไม่มีเงินซื้อโลง แต่ต้องจนจริงๆนะไม่ใช่หลอกผมนะเพราะทุกอย่างมาใช้ทุนผมเอง ติดต่อครับผม ท่านเสียใจแล้วไม่ต้องไปหากู้ยืมเงินมาเสียทรัพย์ ผมช่วย แต่ขอให้คุณยากจนจริงๆผมช่วย แล้วไม่รับเงินช่วยจากใครทั้งสิ้นผมพูดตรงนี้เน้นย้ำเลยว่าไม่ขอรับเงินช่วยจากใครใดๆทั้งสิ้นผมขอทำให้ตัวผมเอง ชัดเจน โอเคจุดธูป อ่ะเอาวางที่หัวโลงท่านก่อนนะแล้วก็จุดธูปยกมือไหว้บอกคุณพ่อเรียกชื่อคุณพ่อบอกว่ากลับบ้าน เอาลูกอ่ะทำหนึ่งนะ อ่ะเมื่อคืนนี้โทรหาเมื่อคืน พอได้ยินเสียงผมก็ร้องไห้เลย ไม่คิดว่าจะได้คุยกันใช่ไหม
ไม่หนูไม่คิดว่าพ่อเอจะอ่าน
ไม่คิดว่าจะอ่าน อ่ะยกมือไหว้บอกเชิญคุณพ่อแม่
วันเลยกลับบ้านหาแม่นะ พ่อขอหมดวงแม่กลับบ้านนะกลับโคกสำโรงนะไม่หาย่านะ
นู่น
ลูกมากลับบ้านแล้วนะ
เท่ากับว่าน้องเป็นคนเดียวใช่ไหม ไปกับใครกลับไปกับใคร
ไปหมดเลย
แล้วมีรถไปใช่ไหม
กระบะไปก็
โอเค นั้นไปเจอกันที่โคกสำโรงนะ เดี๋ยวโทรหากันว่าตรงไหน
เราพ่อ
ที่ไหนนะ
ไป
พี่หนึ่งตัดพี่หนึ่ง
นั่งท้ายกระบะไปได้ไหมคะ
อะไรนะ
นั่งท้ายกระบะไปได้ไหมคะ
กระบะใคร
กระบะพ่อเอ
ไม่มีรถไปเหรอ
ไม่มี นั่งท้ายไปก็ได้
3 คนเหรอ
สี่คน
สี่คน ต้องบอกกันว่าผมมากัน4 คนแล้วกระบะมันเป็นแคปนั่งกันเต็มแล้วอะ
หนูนั่งท้ายไปก็ได้ไม่มีค่ะ
ไม่มีรถใช่ไหม นั่งท้ายเหรอ
ไม่เป็นไรแป๊บเดียว
ไม่ได้ ไม่ได้แป๊บเดียวนะลพบุรีไปนะตายนะแดดร้อนขนาดเนี้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไร
โทรเรียก
ไปได้
เอางี้นะจบเลยนะ มึงลองถามแท็กซี่เดี๋ยวว่าเหมาพาคนไปลพบุรีเท่าไหร่ เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจ่ายให้
เรียกแท็กซี่
แท็กซี่ไปแท็กซี่ไปเหมาแท็กซี่ไปเดี๋ยวจ่ายเงินให้ เพราะว่านั่งไปด้วยกันไม่ได้อะเพราะว่าแท็กซี่เพราะว่ากระบะเราไปเนี่ย4 คนมันเต็มแล้วอะเต็มแล้วแล้วก็ถ้านั่งหลังอะ แดดร้อนมากไม่ได้หรอกเดี๋ยวลมใส่ เรียกแท็กซี่เดี๋ยวผมจัดการค่าใช้จ่ายให้ไปไม่ใช่ปัญหา
ใช่ตรงนี้เราอยู่
ไปนะเรียกแท็กซี่นะลองขอเหมาเขาดูนะ
เนี่ยก็นี่เราอยู่สาทรทีมงานเราอยู่ใกล้ๆนี้หรือเปล่าคนละฝั่ง
ใครอะ
ช่วยแชมป์พวกทางนี้
ใช่พี่แชมป์
อยู่แถวๆนี้
อยู่ไหม
อยู่ย่านนี้เราโทรเลยเราโทรแล้วโทรมา
ไอ้หายครั้งไม่มีรถป่ะไอ้ครั้งรถเอาไอ้ครั้งด้วยครั้งอยู่ป่ะไว้ครั้งรถมารับดิ
ให้แล้วมาตังโปรยทาง
ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องร้องโอเคไม่ต้องร้อง
เอาพี่หนึ่งมาไกลมา ขออนุญาตโทษทีครับ
มึงรำคาญเสียงไอ้เหี้ยนี้มากเลยปิดเสียงนะ
ขออนุญาตนะพ่อนะ
โอเค เอาถามมันอยู่ไหม ถ้าอยู่เอารถมารับคนหน่อยได้ไหม ไอ้แชมป์ล่ะโทรไอ้แชมป์ดีกว่าไอ้แชมป์ไม่ได้เรื่องไอ้แชมป์ดีกว่า ไอ้แชมป์ไม่ได้ตื่นไว ถามว่าเอารถมารับที่นี้ได้ไหมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่โคกสำโรงอะไรเดี๋ยวโทรติดต่อกันนะเดี๋ยวจะไปก่อน เนาะเดี๋ยวคุณแม่รอน้องรอเดี๋ยวจะมีทีมงานมารับนะเดี๋ยวทีมงานมารับตอนแรกลืมนึกไปเลยใช้ขึ้นแท็กซี่ ติดต่อได้ไหม
ครับ
โทรเบอร์ไม่ยากเลยใครเนี่ย
พี่แชมป์ครับ
ง่ายกว่าฮัลโหลแชมป์ มึงอยู่ไกลสาทรไหม โอเคไปกับกูไปลพบุรี เพราะว่าตอนนี้ญาติเขาไม่มีรถไปแล้วเขาจะนั่งท้ายกระบะกูไปซึ่งมันแดดมันร้อนมากกูกลัวเขาจะร้อนจัดทีเนี้ย มึงมาพี่หน่อยเดี๋ยวกูเติมน้ำมันให้เต็มเลยมึงมารับเขาหน่อย ที่สาทร
สาทรนราธิวาส
มีหมุดใช่ไหมมีหมุดใช่ไหม
มีครับมีครับ
เดี๋ยวเอาเบอร์คุณส่งให้เขาเดี๋ยวคุณโทรเขาโทรไอ้ท่านเดี๋ยวกูเอาเบอร์น้องส่งให้มึงนะมึงโทรคุยกับน้องเลยนะ มันชื่อซอยอะไรนะสาทรอะไรนะ
นราธิวาส15ค่ะ
อะไรนะ
นราธิวาส15
นราธิวาส15ล้อหน้าซอยนะ
ค่ะเดี๋ยวหนูไปรอหน้าซอย
พระราม3อ่ะเนี่ยพระราม3ใช่ไหมโอเค มึงรีบมาเลยนะแล้วมารับเขาไปเดี๋ยวตามไปเจอที่โคกสำโรงที่ลพบุรีกูไปก่อนกูเอาศพไปส่งก่อน โอเคแค่นี้แหละ เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวพ่อจะเหม็นนะโอเค แล้วแค่นี้รับปากแล้ว เดี๋ยวน้องโทรหานะ
ไปกับน้าเอ๋ได้ไหมคนหนึ่ง
ไม่ เพราะว่าผมมานั่งกัน4 คนนะแม่แคปมันเต็มแล้วเนี่ยนั่งกันเดี๋ยวตัวใหญ่เลยเดี๋ยวนั่งเบียดกันอยู่เนี่ย ก็ง่ายๆเดี๋ยวไปเจอที่นู่นไม่ต้องห่วงรถทีมงานผมไว้ใจได้นะถ้าสั่งแล้วโอเคไม่ต้องห่วง นะเดี๋ยวโทรเดี๋ยวก็โทรหารอเดี๋ยวมีรถมาส่งฟรีนะไปปะ อ่ะโทรศัพท์ใคร
ช่วย
แม่ง
ยก
พี่มาช่วยกันเพราะว่า
สลับกันนะทางไกลมากเลย
มันไกลทางมันไกลนะเพราะว่ามันร้อนด้วยหนักด้วยเอ้าเอาทูบไป ลูกสาว เดินนำลงไปแล้วเรียกชื่อพ่อไปด้วย เอาไปที่รถ มาช่วยกันมา
ทางกตตอนนี้แปดครับ
เดี๋ยวผมบอกนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวตรงนี้ไปก่อนคนหนึ่งพ่อ
อะไร
ออกไม่ได้แล้วพ่อต้องคนคู่เดียว
โอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปรับข้างนอก
โอเคไป ระวังระวังนะ เลขฝาโลง275ระวังระวังระวัง ระวังเนอะ
เลยกลับบ้านเลย
โอเคคุณพี่
เดี๋ยวทำนึงนะผมบอกให้หันหน้าตรงนี้พี่มันจะง่ายกว่า
จับตรงนั้น หันข้างอย่างนี้คุณต้องจับข้างๆโอเคไป
ได้ใช้ได้เดี๋ยวไม่ไหวบอกผมช่วยครับผม
บางท่านสงสัยว่าใครตายนะครับ ถามว่าใครตายผมไม่รู้จัก เมื่อคืนนี้เขาโทรมาผมในเพจ ซึ่งผมไลฟ์สดเสร็จพอดี ก็เลยคุยกันว่าเขาพ่อเขาเสียชีวิต เขาไม่มีตังค์เลยนะฮะโทรไปหาที่ที่หนึ่ง ให้ไปส่งศพคุณพ่อที่ลพบุรี เขาเรียก 8,500 น้องไม่มีตังค์แม้แต่บาทเดียว ติดต่อมาหาผม ร้องไห้ไปติดต่อไปร้องไห้ไป ผมคุย พอได้ยินเรื่องราวผมรับปากทันทีว่าโอเคผมช่วย ทั้งโลงทั้งรถผมจัดให้ฟรีทุกอย่าง ไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียว แต่ขอให้คุณยากจนจริงๆนะผมถึงจะช่วยขนาดนี้ เพราะทุกอย่างผมใช้ทุนตัวเองนะ ไม่เบียดเบียนใครไม่ยุ่งกับเงินใครทั้งสิ้น นะ ใครที่ดูอยู่แล้วพบเห็นคนที่ยากไร้ ประสบปัญหาแบบนี้นะฮะไม่ได้พึ่งหาใครติดต่อหาผม ส่งฟรี ลงฟรี ผมทำเรื่องของตัวเองนะฮะบอกก่อน ชัดเจน ไม่รับเงินช่วยใดๆจากใครทั้งสิ้นนะฮะ อยากทำบุญแบบนี้ มันโอเค ได้อยู่
ไม่ไหวบอกนะครับ
ได้อยู่ อะไรปะเฮ้ยเดี๋ยวคุยกัน ได้ปะเนี่ย
เอาน้ำพี่แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น
ไป
ถุงหน่อยถุง
ไปต่อ ใครที่ดูอยู่นะฮะแล้วก็ เจอถามแบบนี้บอกได้นะติดต่อผมได้นะผมช่วยได้ แต่มีข้อแม้คุณต้องจนจริงๆนะไม่ใช่ว่ามีตังค์ แล้วมาหลอกผมจ่ายให้นะไม่เอานะ
ตอนนี้ทางเพจ800ครับทางตต 8,600ครับ
โอเคแม่งแตกต่างกันเยอะเลย ต่อเขา
พ่อเบาๆนะพ่อนะพ่อเบาๆนะครับ
กว้างดีเนาะ ต่อ8,000 กว่าเลยเหรอต่อ
ครับผม
โอเคนั่นก็ดีก็ช่วยกระจายกันไปแล้วกัน
ส่งกลับบ้านนะพ่อนะเบาๆหน่อยพ่อ
อย่างน้อยก็ทำให้คนที่ยากไร้และคนที่ไม่มีตังค์ แล้วเจอปัญหาแบบนี้ได้เห็น คุณแชร์ไป แล้วทำให้พวกเขาได้เห็นและได้การช่วยเหลือผมเนี่ยคุณก็ได้บุญนะ เพราะคุณทำให้เขานะฮะจากความทุกข์ที่เขามีอยู่ นะไม่รู้จะพึ่งใครได้เห็นตรงนี้เพราะคุณนำพามาด้วยการแชร์ของคุณ นะแล้วให้ผมได้ช่วย คุณได้บุญเช่นกัน
วางก่อนแป๊บนึงพ่อ
ไหวไหม
วางก่อนแป๊บนึง ขอโทษ
ไหวไหม ข้างหน้าไหวไม่ไหวใช่ไหมเอาเวงมากูต่อเองมาเฮ้ยถือไว้ บุหรี่มึงเลิกดูไอ้คิว ไอ้ชิเป๋งมาเวงใครไม่ไหวเปลี่ยนกันเอาถอย เอาพี่ถอยไม่ไหวก็ถอย
กลางช่วยกันนะ
ไป ผมบอกนะผมพูดไม่เพราะนะผมเป็นคนพูดไม่เพราะ แต่ผมใช้ใจช่วยใช้ใจพูดแทนทุกอย่างใช้ใจพูดไม่ได้ใช้ลิ้นนะครับ พูดจาไม่เพราะโผงผางพูดจาไม่ดีแต่จิตใจผมดีกว่าหลายๆคนเชื่อผมเถอะ <laughs> เขาเรียกว่า ปากหวานสันดานหมา จากหมาใจตรง
แม่
ปากหมาใจตรงดีกว่าปากหวานสันดานหมา โอเค
เอาแล้วจะเอาหัวเข้าก่อน
ไหนเอาหัวเข้าใช่ไหม
เอาหัวขึ้นไปเข้าไป
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ระวังระวังระวัง มารับฝั่งนี้มารับฝั่งนี้ มารับฝั่งนี้ช่วยยกไป
ครับ
เพราะอะไรดูเอาเชือกวางข้างล่างอย่าเพิ่งเอาขึ้นค่อมไม่เอาเดี๋ยววางข้างล่างเดี๋ยวค่อยรัดมา ไป
ยกก่อนยกลอย ก็ลองมือนะ
โอเคไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยวผมแก้เชือกใหม่ก่อน
มัดให้แน่นที่สุดเลยนะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าศพไปล่วงกลางทางที่หายตายรอบสองเนี้ย โอ้โหโคตรร้อนเลย มัดแน่นๆเนอะอย่าให้ศพไปหล่นกลางทางนะยิบหาย พวกมึง เฮ้ย ตอนแรกตั้งใจวันนี้มันหยุดจะพา ครอบครัวไปเที่ยวทะเล ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเที่ยววัดก่อน <laughs> ไม่ต้องไหว้พอแล้วพอแล้วโอเคโอเคโอเคนะโอเคไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้แล้วพอแล้ว